สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ว่าจะไม่แล้วโอเด็ตอดีตนางแบบดังคันปากมากโพสต์ถึงแม่ลั่นผู้ชายปอปาแฟนเก่าเรา หลังจากเมื่อวานนี้ 22 มีนาคม 65 นางภนิดาศิระยุทธโยธินหรือแม่แตงโมโฟนอินเปิดใจถึงคดีลูกสาวแตงโมที่จมน้ำเสียชีวิตที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ว่าแม่มั่นใจในตำรวจทุกคนจึงไม่ต้องการให้หน่วยงานอื่นเข้ามาเพราะจะทำให้เรื่องยุ่งโดยไม่เห็นด้วยที่จะยื่นเป็นคดีพิเศษแม่บอกอีกว่าปอเคยพูดก่อนไปบวชพราหมณ์ว่าหลังบวชจะสารภาพทั้งหมดเลยคำนี้ที่แม่จำไว้และจะพูดว่าปอจะสารภาพอะไรโดยตั้งแต่ปอบวชก็ไม่ได้คุยกันและตอนนี้ยืนยันแม่ยังไม่ได้เงินจากปอหรือโรเบิร์ตสักบาทโดยหลังจากที่แม่แตงโมได้ให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วนั้นด้านโอเด็ตโอเรียสแจ็คโคมินอดีตนางแบบดังที่ไปใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่ต่างประเทศคันปากมากได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงแม่แตงโมรวมถึงผู้ชายปอปาว่าก็ว่าจะไม่แล้วนะแต่ที่ฟังแม่แตงโมสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วคันปากมากผู้ชายตัวปอปาก็แฟนเก่าเราตอแหลทั้งบ้านนอกจากนี้โอเด็ตยังโพสต์ข้อความอีกว่าพี่ๆนักข่าวบอกคุณแม่จะฟ้องพี่ฟ้องมาจ้าเราจะได้รู้กันว่าใครเงินหนากว่าใครปลอทนายพี่พร้อมค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ